สบายดีมือนี้สิพามาเฮ็ดขนมนึ่งใส,ส่ครูบะกลวยสูตรอ่อนๆเนื้อนุ่มนุมเหนียวเนียวเลยเบื้องเนื้อของขนมอ่อนนุ่มเหนียวแซ่บแน่นอนหวานมันหอมครบรสวิธีเฮ็ดก็บ,บ่ได้ายากนอกฮ็ดกินก็แซ่บเฮ็ดขายก็ได้เงินสามารถเอาไปเฮ็ดอาซีบเสริมหาเงินเขา้าครอบครัวเนาะมาเบิ่งเนื้อของขนมสำหรับเนื้อนี่มันอ่อนนุ่มเหนียว แซบเลยแหละแบบนี้เลยแซบก็มาเตรียมเครื่องขนมเนาะก,ก็จิมีบักพ้าคูดถ้วยกระเทินเกลือเครื่องบ่วงกาแฟน้ำตาลเครื่องถ้วยน้อยเครื่องถ้วยน้ำหวานแล้วก็ซิมาไซบักกล้วยสุกเทียบแบบสีเวลาเฮ็ดขนมออกมามจะค่อยหวานแซบดีแล้วก็บอต้องใส่น้ำตาลหลายนะ ใส่คูมือนี่ชีเลอกใส่ใส่คูขาวสีใส่อยู่เครื่องถุงใส่คู่ก็มีหลายสีขึ้นกับเอามากขนมเขาออกมาสีอย่างเขาก็ใส่สีนั้นแล้วก็เพื่อความสบายมือนี้สีใส่น้ำไปเตยใส่เป็นกระป๋องสีใส่กระป๋องหนึ่งหรือว่าสีใส่แบบสดก็ไดเนาะใส่ประมาณจอกหนึ่งกะทิป่องหนึ่งเอามาเริ่มให้เลยเครื่องเราเตรียมไว้เบนแล้วเราก็มาเริ่ม มแ่ใส่สสครูมือนีิซีไซยุเครื่องหนึ่งใส่เครื่องผงแล้วก็น,น้ำใบเตยเอาน้ำใบเตยแช่เอาใบเตยปองหนึ่งแช่จักสิบห้านาทีสำหรับกล้วยมือนใสไซยุห้าหน่วยกล้วยสุกเทีย มันนี้ก็จิมาปอกเลยเอามาปี้ปี้พอประมาณบุต้องอามุ่นหลายให้มันมีตอนกลวยเดยวเวลาเห็ดขนมออกมามมาค่อยได้ย่ำตอนกลวยเดจังแซ่บ พอประมาณเนาะเอาพอประมาณ่าเอาเละหลายเพราะว่าอยากได้เนื้อของกล้วยเดยแล้วก็มาใส่กะทิเลยที่ป่องหนึ่งเกลือเครื่องบ้วนกาแฟน้ำตาลเครื่องถ้วยน้ำหวานแล้วก็เอาใส่คูที่แช่น้ำไปเตยไว้ลง แล้ก็คนให้มันเข้ากันเห็นมือเบาๆคนให้มันเข้ากันพอประมาณให้มันมีตอนกรวยแบบซีเวลาเฮ็ดขนมออกมามันจังแซบมันจังได้ย่ำตอนกวยแดดแล้ก็เสียงม,มาทอดใส่ทาดเลยเพื่อว่าจะเป็นนึ่ง ล้วก็มานึ่งซินึ่งอยู่ประมาณ45นาทีไส้ไฟแหงเลยนึ่งมา40นาทีสุกละเนื้อใส่ครูมันใส่นะสิมอดไฟปะาไ้ให้มันเย็นจังสิตัดแล้วก็มานึ่งบักเาาต่อเลยสินึ่งอยู่ประมาณ15นาทีเ้าคูด นี่เมนบักพานึ่งนึ่งสุกแล้วก็มาหหยเกลือน้อยหนึ่งพอมีรสชาต์ประมาณป่ายบ่วงโอ้ยแล้วก็สาวๆให้มันเข้ากันขนมกระปะไว้ให้มันเย็นแต่ตัวนี้บริเย็ยนคักปนดแต่ว่าลูกสาวอยากแหงละก็เลยชิมาตัดขันอยากได้เนื้อที่ว่าแกนๆเขาต้องปะไว้ให้มันเย็น อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่าอยากได้เนื้อมันแน่แนๆนะก็ต้องปะให้มันเย็นๆเลยจึงค่อยตดัดหอมใบเตยก็มาวางซีงกับเผาคูด กับมะเกลือกใส่ให้มันกินไปกินมาให้มันแบบซีเนาะเนื้อนุ่มๆอ่อนๆเนี่ยเหนียหอมวิธีเฮ็ดกับบริยากเนาะ ตามสูตรเลยก็จะได้ประมาณนมาเบิ้งเนื้อของขนมสำหรับเนื้อนี้เป็นอ่อนนุ่มเหนียวแซบเลยแหละแบบนี้เลยแซบ